สนับสนุนโดยประกันภัยเกมเมอร์จาก Dhipaya ประกันภัย The Forestias by MQDC Major Cineplex Group กลับเข้าสู่รายการ The Streamer ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่กันที่ E-Arena MQDC Bootcamp World Class Standard eSport ครบวงจรแห่งแรกของอาเซียน และก็ถึงเวลาของการแข่งขันรอบ All Kill ระหว่างทีมปังมากแม่ และทีมบึดจำบึดโดยการตัดสินจะมาจากเหล่า masters ทั้ง 5 ท่าน ทีมที่ชนะจะได้เข้ารอบ final ทั้งทีม ส่วนทีมที่แพ้จะต้องตกรอบทั้งทีม และไม่มีโอกาสที่ 2สำหรับทีมที่แพ้ ทีมแรกที่จะเริ่มทำการแข่งขันก่อนก็คือทีมปังมากแม่
ตึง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 ว้าวเกือบรับไม่ได้
ผวาไปเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันซิมิดาเปรมคนเดิมของทุกคนนะคะ
เจมส์อย่างหยาค่ะ แล้ววันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนนะพี่เต๋อ
ใช่ค่ะ
ทีมต้องมี3ใช่ไหม
ใช่ แล้วอีกคนนึงมาในรูปแบบของออนไลน์
และในวันนี้คุณเพชรหนึ่งในสมาชิกของทีมปังมากแม่ ไม่สามารถมาร่วม stream เกมได้ เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงการติดโรคโควิด ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในที่นี้ คุณเพชรจึงต้องกักตัว stream เกมมาจากอีกที่ครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรเดอะเป็ดนะครับ จากทีม ปังมากแม่
เฮ้ย
มีของเล่นด้วย
บอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยได้แอบเตรียมเพลงเชียร์เล็กๆน้อยๆมาให้กับทั้งทีมของพวกเราเองแล้วก็คนดูจากทางบ้านด้วยนะคะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่นะคะต้องถามก่อนว่า master อยากฟังไหมคะเพลงเชียร์ที่แต่งขึ้นมาเอง
ถ้าสมมติไม่อยากฟัง
อัพ stream เลยดีกว่า
อยากฟังหน่อย
อยากฟังอ่ะซะหน่อยละกันนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว3 4อ่ะปังมากแม่ปังมากแม่แม่ใครเหรอคะปังไม่ไหวปังไม่ไหวกลับก่อนละค่ะ
ยัง
แข่งก่อนต้อง stream ก่อน ถามนิดนึงว่ากลยุทธ์ของเราที่เราวางไว้ว่าจะใช้ความเป็นทีมเวิร์กเอาชนะอีกทีมนึงเนี่ยเราวางกลยุทธ์อะไรไว้บ้างครับ
คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยเราได้มาแบบอยู่ตรงเนี้ย2คนแล้วก็มีนี่อีกคนหนึ่งคนซึ่งแบบว่ามันเป็นการโชว์การ stream จริงๆเลยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมาเล่นแค่ตรงนี้แต่เราสามารถที่จะออนไลน์เชื่อมหากันได้พี่เต๋อใช่ดังนั้นเนี่ยเราจะโชว์เลยว่าการ stream แบบหลากหลายเนี่ยจะเป็นยังไง
เกมที่เราจะเล่นในวันนี้คือเกมอะไรครับ
เกม Mario Party ค่ะ ซึ่งโหมดที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะก็คือโหมด Mario Thon ค่ะใช่เราจะเอาการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาไว้ที่ The Streamer Thailand เลยค่ะในวันนี้
และเกมที่ทีมปังมากแม่จะต้อง stream กันก็คือ Mario Thon ซึ่งผู้เล่นทั้ง 3 คนจะต้องมาแข่งขันกันทำภารกิจในแต่ละด่านให้สำเร็จบอกเลยครับว่างานนี้คุณผู้ชมเตรียมหากระจายกันได้เลย
วินาทีแรกที่รู้ว่าได้ Mario Thon เนี่ย ตอนแรกเครียดเพราะว่ามันไม่มีเส้นเรื่องมันมี story ก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าเอาไป stream เนี่ยคนดูแล้วก็ master เนี่ยจะเข้าใจหรือเปล่าในสิ่งที่เราทำอุ้ยในเมื่อเราได้เกมที่เราไม่ถนัดแต่ว่าในฐานะของการเป็นสตรีมเมอร์เราก็ต้องทำให้ได้นะคะเพราะว่าสตรีมเมอร์ต้องไม่หวั่นนะเกมอะไรก็ต้อง stream ได้
แน่นอนเราสามารถ stream ได้ทุกเกมอยู่แล้วใช่ไม่หวั่นแม้วันมามากถึงแม้ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานแค่ไหน
ค่ะก็ตอนที่ซ้อมนะคะบอกได้เลยว่ายากมาก <laughs> คือปกติแล้วจะ stream คนเดียวใช่ไหมคะแล้วพอได้มีโอกาสเล่นกับพี่เจมส์นะคะแล้วก็ได้เล่นกับเดอะเป็ดเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นความท้าทายแบบใหม่แล้วบวกกับว่ายิ่งท้าทายเข้าไปอีกได้เกมที่ไม่เคยเล่นแล้วยิ่งท้าทายเข้าไปอีกได้ stream กับพี่เป็ดซึ่งพี่เป็ดเนี่ยต้อง stream อยู่ที่บ้านนะคะก็ต้องมีการแบ่งจังหวะมีการเลือกบทในการพูดมีการแบบว่าส่งกันไม่ให้เสียงซ้อนกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่าท้าทายมาก
ส่งกัน
ฝากบอกถึงทีมคู่แข่งที่จะมาแข่งกับพวกเรานะคะว่าซิมิลาเจมส์หยางหยาและเดอะเป็ดเราจะไป final ค่ะ กินบอลแบตก่อนบวก
พร้อมลุยต่อเลย
พร้อมค่ะ
พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม stream ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา3คนนะคะมาในเกมที่มีชื่อว่า Mario Party ในโหมดของ Mario Thon ค่ะ
ทุกคนสงสัยไหมว่า Mario Thon มันย่อมาจากอะไร มันย่อมาจาก Mario บวก Marathon นั่นก็คือการแข่งขันที่แบบว่ามีด่านต่างๆ มากมายที่เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ
เหมือนกับว่าวันนี้เราจะเอางานกีฬาที่ยิ่งใหญ่เนี้ยมาแข่งกันตรงนี้เลยนะคะและใครจะเป็นผู้ชนะนั้นต้องรอติดตามนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มเลยดีกว่าค่ะรบกวนคุณเป็ดช่วยแนะนำเลยค่ะว่าตอนนี้ใครเป็นตัวอะไรค่ะ
วันนี้นะครับผมแต่งตัวเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครมาริโอครับ
เย้ ต่อไปของดิฉันนะคะเป็นตัวละครสีชมพูที่ชื่อว่าพีชก็คือเจ้าหญิงพีช
ส่วนนี้เป็นเจ้าหญิงเดซี่
ตัวสีเหลืองใช่ไหมคะ
สีเหลืองใช่ค่ะ
สำหรับเกม Mario Thon เนี่ยเป็นเกมการแข่งขันคล้ายๆกับแนวมินิเกมกีฬาซึ่งเราเนี่ยจะได้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยทั้งหมด4คนเนาะก็คือพวก่เราตรงนี้นะคะแล้วก็คุณเป็ดแล้วก็อีกคนนึงเป็นบุคคลปริศนาละกัน
ใช
<laughs> ซึ่งเราจะมารวมคะแนนกันว่าใครที่ได้คะแนนจาก5ด่านมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะเลิศไปค่ะ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณเป็ดแนะนำก่อนดีกว่าว่าเราจะแข่งกีฬาอะไรกันบ้าง5กีฬา
เกมแรกที่เราจะมาแข่งกันคือเกมวิ่งหนีผีครับ
น่ากลัวมาก
เกมที่2ก็คือการแข่งขันทอดเนื้อค่ะเฮ้ย
แล้วเกมที่3ล่ะคะ
เดี๋ยวเป็ดคะเกมที่3เกมอะไรคะ
คือขับเครื่องบินหนีโควิดครับผม
ตายละน่าสนใจมากค่ะแล้ว
ไม่ธรรมดา
เกมที่4เลยค่ะคุณเป็ดขา
เกมเขย่าลูกอมออกจากขวดฮะ
เอามาเป็นกีฬาได้เนาะงงมาก
นะคะอ่ะอันสุดท้ายค่ะคุณเป็ดคะ
เกมสุดท้ายครับ เราจะวิ่งอยู่ในสนามครับ และเราจะหลบนักอเมริกันฟุตบอลที่จะวิ่งเข้ามาหาเราครับผม
อธิบาย 5 เกมแบบนี้ master แล้วก็คนดูทางบ้านอาจจะยังงงว่าอุ้ยเล่นยังไงอะไรยังไง Learning by doing ไปเลยค่ะ เริ่มเลย และนี่คืองานแข่งขันกีฬาครั้งแรกและครั้งสุดท้ายค่ะ และครั้งสุดท้ายค่ะ
มีครั้งหน้าด้วย
เริ่มเลยค่ะสำหรับด่านแรกนะคะ เป็นเกมหนีผีเล่นยังไงคะคุณเป็ด
เราจะต้องวิ่งหนีให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็มันจะมีทางสองทางให้เลือกครับ ทางดีได้ทางร้ายเสียครับ ทางแรกจะไม่มีอุปสรรคครับ และทางไหนมีอุปสรรคจะทำให้เราช้าลงครับ
ตายแล้ว
มีแยกคนละทางอ่ะ
ตอนนี้ด้านล่างอุปสรรคเยอะมากเลยค่ะคุณเป็ดขา อ้าย ตายแล้ว
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ด้านบนนะคะ ทางยังสะดวกอยู่นะคะ ถือว่าดิฉันโชคดีค่ะ
ตอนนี้คุณเป็ดเป็นไงบ้างคะสถานการณ์ของคุณเป็ดค่ะ
ตอนนี้ทางผมโปร่งโล่งสบายมากเลยครับ
แล้วฉันตก แล้วฉันตก
ระวังนะ
เหลือเราสองคนแล้วคุณเป็ด คุณเป็ด คุณเป็ด
เอาทางผมโล่ง
แยกทางแล้ว
โอ๊ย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 ยังไง ยังไง
วิ่งมาแล้ว
ยังไง
โอ๊ยสะดุดกระโปรงอ่ะ
ผมยังวิ่งอยู่ 43 วิแล้ว
เป็นไปลูกเป็น
และตอนนี้ครับผมยังวิ่งอยู่ต่อได้ครับ ผมน่าจะเลือกข้างล่างเอ้ยแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันแล้ว อย่านะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่
อีผีก็วิ่งเร็วเร็ว
ผีวิ่งเร็วมาก เร็วกว่าเจ้าหนี้อีกค่ะนะคะ คุณเป็ดช่วยสรุปคะแนนเลยค่ะ
ก็คะแนนตอนนี้นะครับที่ 1 เป็นของผมนะครับได้ไป 887 คะแนนครับผม
เกมต่อไป ย่างเนื้อ
ยังไงคะคุณเจมส์
เราจะต้องนะคะใช้นะคะ ข้อมือค่ะจับลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ควงค่ะควงกระทะอย่างนี้ค่ะ กดปุ่มตัว A ก่อนนะคะ เพื่อปล่อยเนื้อลงกระทะนะคะ
ควงกระทะเหรอคะ
ควงเลยค่ะ
เอลดีมาก
ตอนนี้เนื้อของคุณเป็ดเป็นยังไงบ้างคะเนื้อของคุณเป็ด
ตอนนี้ผมสุกไปแล้ว 3 ด้านแล้วครับ
โอ้โหของคุณซิมิลาเหรอคะ
ของดิฉันยังไม่สุกสักด้านเลยค่ะ ยังไม่สุกสักด้านเลยค่ะ
ของดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่แค่ด้านเดียวอยู่ค่ะ ตอนนี้ตายแล้ว
ตอนนี้ผมเหลือด้านสุดท้ายแล้วนะครับ เราต้องใช้การพลิกกระทะนะครับ
อ๋อมันต้องให้ด้านนั้นลงฮะ
และเกมนี้ที่คุณผู้ชมเห็นต้องอาศัยจังหวะข้อมือของผู้เล่น ในการพลิกชิ้นเนื้อบนกระทะให้สุกทุกด้านแหมเกมจำลองชีวิตจริงแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
เหลือเวลาอีก 3 นาที ต้องเร่งแล้วค่ะ
ทุกคนต้องเร่งนะคะ
สุกแล้ว
อ๋อคุณเป็ดได้แล้ว
สองคนนี้
เหลือเราสองคน ขอเร็วกว่านี้ค่ะ ขอเร็วกว่านี้
นี่ถ้าเกิดว่าใช้เอวทอดนี่ชนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวเสียง
โอ้ทำไมเสียงแปลกๆคะคุณเจมส์ยังอยากคะ
มี2คนที่ทำไม่ทัน จนบอกว่า finish แปลว่าพอเถอะ
ให้เลิกเล่นให้เลิกเล่นนะคะใช่นะคะถือว่าเราย่างเนื้อถือว่าก็เกือบจะประสบความสำเร็จ ใช่นะคะลองไปด่านต่อไปด่านที่3กันเลยนะคะเมื่อกี้มีวิ่งหนีผีไปแล้วมีย่างเนื้อไปแล้วรอบนี้หลบไวรัสโคโรนา
อันนี้เราต้องทำจอยให้เป็นเครื่องบินนะครับแล้วเราต้องใช้จอยนะครับในการที่จะหลบหลีกนะครับไวรัสที่เราเจอด้วยนะครับเรามีโอกาสชนได้แค่3ครั้งเพียงเท่านั้นนะครับ
ฉันแพ้ไปแล้วว่ะ
ดูหลบยากนะโอ้ยมัน
คือจะบอกว่าวิธีการควบคุมเกมนี้ค่ะก็คือเราจะใช้จอยนะคะในการควบคุมอย่างนี้นะคะ อ๋อตัวดิฉันตายนานแล้วนี่อ๋อตัวดิฉันตายนานแล้วนี่
พูดเดี๋ยวไปสอน
ก็คิดว่าคุมอยู่
ตอนนี้เหลือผมอยู่คนเดียวครับแล้วผมเหลือแค่1ชีวิตเท่านั้นครับ ผมพยายามที่จะหลบไปข้างล่างครับเลี้ยวซ้ายขึ้นบน
เดอะเป็ดนี่เขาทำนะ
โอ้เดอะเป็ดเซียนจริงๆโอ้โหนี่
แน่นอนจริง
เป็ดสู้สู้ เป็ดสู้สู้
หลบไงเนี่ย
สุดยอด
บอกเลยว่าสังเกตง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าเห็นสองคนนี้กำลังเต้นแปลว่าตายไปแล้วใช่นั่นเองนะคะใช่คะแนนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเดอะเป็ด
ดูไม่ต่างกันมากเลยครับใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกัน
อันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆเนาะจากคุณเป็ด
แต่บอกเลยว่าด่านนี้ยังไงดิฉันก็ต้องชนะนะคะนี่คือเกมเขย่า candy ออกจากขวดโหลนะคะบอกเลยว่าเกมเนี่ยพิเศษมากเราจะต้องจับจอยตัวนี้นะคะแล้วก็เขย่าค่ะ
เขย่าเลยค่ะ
master เขย่าไปพร้อมดิฉันค่ะ
ไปเลย
ไปค่ะเขย่าค่ะนำมือขึ้นมาเขย่า shake shake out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 
คุณเป็ดตอนนี้เหลือกี่เม็ดคะคุณเป็ดเหลือกี่ลูกคะ
เหลือลูกเดียวครับ
โอ้ ตอนนี้ฉันเหลือแค่2ลูกค่ะ โอ้ทำไมมันไม่ออกสักทีล่ะคะโอ๊ย ทำไมมันไม่ออกสักทีล่ะของฉันน่ะโอ๊ย
โอ้ทุกขวดนะฮะ ทุกขวดให้แตกเลยฮะ
โอ๊ยทำไมไม่ลง
เอ้ย
ทำไมมันไม่ลงล่ะ
เชียร์คุณเจมส์ค่ะเชียร์คุณเจมส์
โอ๊ยเหลือแค่อันเดียวเองอ่ะ
ทำสำเร็จแล้ว
ออกแล้ว
หมายถึงลูกอมนะโอเคลูกอมค่ะ เกมสุดท้ายกันของวันนี้นะคะไหนเดอะเป็ดนี่คือเกมอะไรคะ
เกมนี้ครับเราต้องอยู่บน map นี้ฮะแล้วจะมีนักอเมริกันฟุตบอลครับมาชนเราครับเราต้องหนีให้ได้ครับเรามีโอกาสหลบแค่3ครั้งนะเท่านั้นนะครับ
มันขวิดฉันแล้วหนึ่ง
ยิ่งอยู่นานครับเขาจะยิ่งมาเร็วแล้วก็มาเยอะครับ
ตายแล้ว
งั้นเกมนี้ที่ฉันจะให้ทุกคนดูเดอะเป็ดเป็นต้นนะคะแล้วก็ดิฉันก็จะวิ่งเล่น
ให้ดูเราสิไม่ใช่ดูเดอะเป็ด
ไม่รอดแล้ว
เราไม่ต้องเคลื่อนไหวเยอะนะครับเราค่อยๆเคลื่อนไหวดูทิศทางว่าเขาจะมาทางไหนครับลงมาข้างล่างครับพุ่งไปบนครับไปทางซ้ายครับ
เหลือมาริโออยู่คนเดียวแล้วเหรอครับ
มายืนเป็นแดนเซอร์ทั้งวันนี้
หลบครับโอ้ยโดนหูไม่ทันมาไวมากครับ
ยังเหลืออีก2ชีวิตนะ
ผมยังเหลืออีก2ชีวิตโอ้ยยังเหลือแค่ชีวิตเดียวผมมาทางนี้
มาประกาศผู้ที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ดีกว่า
ยังต้องประกาศอีกเหรอคะ
และผู้ที่ชนะการแข่งขันครั้งนี้ได้แก่
ลุ้นจับมือ
โอ้ยไม่ใกล้เลยค่ะ ไม่ใกล้เลยค่ะเราสองคนไม่ใกล้เลยค่ะ
ไม่ต้องลุ้นหรอกค่ะรู้ตั้งแต่เกมแรกละ
เดอะเป็ดค่ะ และนี่นะคะก็คือเกม Mario Party ในโหมด Mario Thon ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบในการเล่นกีฬาสามารถเล่นได้ใน Mario Party ในโหมด Mario Thon ค่ะ
เป็นยังไงบ้างการ stream ของเราคิดว่าทำได้ดีไหมครับ
เอาจริงๆก็คือเรียกได้ว่ามันท้าทายมากๆเลยค่ะการที่เราจะแบบเล่นกันคนละที่โนแล้วก็ทำยังไงให้คนดูเนี่ยสามารถเห็นพวกเราทั้ง3คนสนุกไปด้วยกันได้แม้ว่าเราจะอยู่ต่างที่กันอย่างเงี้ยค่ะ
จบไปแล้วครับกับการแข่งขันของทีมปังมากแม่ที่ถึงแม้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะมีอุปสรรคที่ขัดขวางอยู่บ้างแต่ทีมปังมากแม่ก็ทำให้ master ทั้ง5คนลุ้นและสนุกไปกับเกมอย่างมากเลยแหละครับ และช่วงหน้าเราจะได้พบกับการ stream เกมแบบจัดหนักจัดเต็มจากทีมบึดจำบึด
ไงดีก็แข่งเรือแข่งพายนะก็แข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนานะมันแข่งไม่ได้ถ้าอยากจะเข้าเส้นชัยเราก็ต้องพายไปแล้ววันนี้มาสู้สุดชีวิตวันนี้มาสู้สุดใจแล้ววันนี้มาสู้สุดชีวิตวันนี้มาสู้สุดใจยังไงน้องแมท
ไป
สวยน้อง
พี่โคตรสุดยอดเลย
ฮะหมูทอด
ไม่ใช่สุดยอดนะ
กุ้งทอดกินไม่ได้ดิแพ้
ถึงมีอาการหูดับฉับพลันก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเรามีประกันตั้มชิลจาก Dhipaya ประกันภัยคุ้มครองอยู่ ประกันสุขภาพเกมเมอร์เจ้าแรกของไทยคุ้มครอง6ภัยสมัครได้แล้ววันนี้
ฮะเมื่อกี้โค้ชพูดว่าอะไรนะครับ
Dhipaya ประกันภัย